สวัสดี
Greetings,
จิตวิญญาณที่รัก
loving souls.
ฉัน คิดว่าฉันจะคุยต่อ
I thought I'd keep talking to keep you company,
ไปเพื่อเป็นเพื่อนคุณ
<laughs> to make you feel a little more comforted and less worried.
เพื่อให้คุณรู้สึก สบายใจขึ้น และกังวลน้อยลง เรามีข่าวดี
We have some little good news.
เล็กๆน้อยๆมาบอก มีคนจำนวนมากที่หันมาเป็นวีแกนแล้ว
A lot of people have turned vegan, by the way, and hopefully you will keep on
อ้อ และ หวังว่า คุณจะยังคงเป็นวีแกนต่อไป
being vegan, as well as new people will turn vegan.
และจะมีคนใหม่ๆหันมาเป็นวี แกนเช่นกัน และเราจะ
Then
สามารถช่วยรักษา
we can save this beautiful
ดาวเคราะห์ อันสวยงาม ที่คุณรักมากนี้
planet that you love so much.
ไว้ได้
God also loves this planet.
พระเจ้าก็ ทรงรักดาวเคราะห์นี้เช่นกัน
The three most powerful
พระผู้ทรงพลังที่สุดทั้งสาม ก็รัก ดาวเคราะห์ดวงนี้ด้วย
also love this planet.
เพียงแต่ กรรมนั้น
It's just that the karma has been very, very
ได้สร้างความเดือดร้อนไว้อย่างยิ่ง
troublesome
และสร้างโทษหนักให้
and making a severe punishment
แก่โลก ที่ คุณอาศัยอยู่
on this world in which you live,
นี้ ส่งผลต่อชีวิต
thus affecting your lives and the lives of your loved ones in so many ways.
ของคุณ และชีวิตของคนที่คุณรัก ในหลายๆ แบบ แต่ตอนนี้เรามีข่าวดี
But we have some good news now.
บ้างมาบอกเนื่องจากมีคนจำนวนมากหันมาเป็น
Since many people turn vegan,
วี แกน
we have been able to,
เราจึงสามารถ เรา คิดถึงวิธี
we thought of a different way.
วิธีหนึ่ง เราติดตั้ง
We put up kind of a sheet,
เหมือนแผ่นสารโปร่งใส
transparent substance
ไว้รอบๆโลก
around the planet,
เหนือสนามแม่เหล็ก
above the
และโอโซน
magnetic field and ozone. Thus, it minimizes the flare of the sun
ด้วยเหตุนี้ มันจึงลดแสงเปลวสุริยะ และถ้าหากมาจริง
if it ever comes, disturbing us more deeply than ever before.
ก็จะรบกวนเรา มากกว่าที่ เคยเป็นมา
Then it would burn everything in our world, including
และจะเผาผลาญทุก สิ่งในโลก รวมทั้งตัวเราเองด้วย
ourselves. So now, since we put an extra sheet, it's transparent.
ทีนี้เมื่อ เราวางแผ่นนี้เพิ่ม เข้าไป
It kind of has a little
ซึ่งเป็น แผ่นที่ใส มีสีเขียว นิดๆ
green tint, but you won't see it.
แต่ คุณจะมองไม่เห็น แค่คุณอาจรู้สึกว่า
It's just that you might feel that the sun's less intense,
แสงแดด แรงน้อยลง หรือ สว่างน้อยกว่าปกตินิดหน่อย
maybe less bright than usual, than before. We had put a sheet
เรา ได้วางแผ่นที่คล้ายๆกัน นี้ไว้แต่ก่อนแล้ว
like kind of a similar one before, but
แต่กรรมก็ทำให้
the karma kept making holes
แผ่นนั้นเป็นรูอยู่ตลอด
in it.
ตอนนี้เราได้สร้างแผ่นใหม่ขึ้นมาอีก
Now we have made another new one on top of that holy one.
แผ่น ไว้บนแผ่นที่มีรูพรุนนั้น หวังว่าคราวนี้คงอยู่ได้นานขึ้น
Hopefully this time it will keep longer.
หาก มีคนเป็นวีแกนมากขึ้น
If more people become vegan, then it will keep longer.
มันก็ จะอยู่ได้นานขึ้น และบางทีภายหลังทุกอย่าง
And maybe later, everything will repair by itself.
ก็จะ ซ่อมแซมตัวเอง
So we won't even need that.
เราก็ไม่ จำเป็นต้องใช้มันเลย แล้วพระอาทิตย์ก็จะสว่างขึ้นอีกครั้ง
Then the sun will brighten up again. You see, yeah, I know what you're saying, that I keep talking about being vegan, but that is the little 1% that we need
ฉันรู้ว่าคุณพูด อะไร ฉันเอาแต่ พูดถึงการเป็นวี แกนแต่ว่านี่คือ 1% เล็กๆที่เราต้องการเพื่อซ่อมแซมทั้งหมด
to completely repair and change this world
และ เปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ เพื่อให้มันกลายเป็นเหมือนอี
so that it becomes like an Eden for all of you to stay
เดน สำหรับ พวกคุณทุกคนที่จะปลอดภัย
safe,
และมีความสุขตลอดไป
happy forever. If you want to continue to stay on this planet, that is the last screw we need,
หากคุณต้องการอยู่ บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ต่อไป Screw ตัวสุดท้ายที่ จำเป็นคือ 1% ง่ายๆแค่นั้น
1%. You see, it's Just simple.
ฉันจะยกตัวอย่างง่ายๆ เหมือนคุณต้องการจะติดตั้งประตู และคุณก็มีประตูพร้อมแล้ว ไม้พร้อม ตกแต่งเสร็จ ทุกอย่างพร้อมแล้ว และคุณก็มีบานพับ แต่คุณต้องมีเพียง Screw ตัวเล็กๆนี้ เพื่อขันบานพับ เข้ากับกรอบ และเข้ากับประตูด้วย เพื่อให้ประตูตั้งอยู่ในสภาพดีและปลอดภัย Screw ตัวเล็กๆนั้นเล็กมาก เมื่อเทียบกับสิ่งอื่นๆในบ้านและบนประตู แต่ Screw ตัวเล็กๆนั้นสำคัญมากๆ Screw สำหรับดาวเคราะห์ของเรา ตอนนี้ก็คือกินวีแกน
Okay?
มีแค่นั้นง่ายมาก เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆ อีกหลายอย่างเช่นกัน แม้ว่าคุณจะมีโทรศัพท์สวยๆ มีประโยชน์ ดีมาก และสามารถติดต่อกับคนทั้งโลกได้ และแม้แต่กับเครื่องมือบางชนิด คุณก็สามารถติดต่อกับดวงจันทร์ให้นาซาได้ ยกตัวอย่าง สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้มีความสำคัญมาก คุณสามารถติดต่อกับดวงจันทร์ได้ หากว่ามีใครอยู่บนดวงจันทร์ คุณก็สามารถติดต่อกับพวกเขาได้ เช่นเดียวกับลูกทีมที่ทำงานอยู่ อ้อ ฉันหวังว่าฉันจะไม่ลืมว่าต้องบอกคุณบางอย่างเกี่ยวกับดวงจันทร์ เปลี่ยนจากดาวเคราะห์ที่มีปัญหาของเรา
Planet. Okay.
ข่าวดีก็คือ เราได้นำแผ่นใสสีเขียวนิดๆดังกล่าวขึ้นวางไว้
Tinted green substance so that
เพื่อที่มันจะช่วยให้โลกเย็นลงกว่าที่อาจจะเป็น
might be
หากไม่มีแผ่นสารดังกล่าว ปกคลุมอยู่ทั่วดาวเคราะห์ มันระบายอากาศได้ แน่นอน ทำมาจากวัสดุพิเศษชนิดหนึ่ง มันไม่สามารถหาได้บนโลก สิ่งนี้ทำขึ้นโดยชาวสันติภาพ หลังจากที่เราเข้าไปปกป้องพวกเขา และขับไล่พวกปีศาจออกไป พวกเขาก็สามารถซ่อมเครื่องมือของพวกเขา และสร้างแผ่นสารนั้น ดังที่ฉันเพิ่งบอกคุณไป เราจึงคลุมไปทั่วทั้งดาวเคราะห์ เพราะถ้าเราปิดทีละรู มันจะใช้เวลานานเกินไป จะดีกว่าหากเราซ่อมแซมเฉพาะส่วนที่จำเป็น แต่ใช้เวลานานเกินไป ภัยพิบัติอาจเกิดขึ้นได้ ขณะนี้เรามีเปลวสุริยะจากพระอาทิตย์ที่ไม่รุนแรงมากนัก แม้ว่าเปลวสุริยะมาถึง เราจะรู้สึกรุนแรงน้อยลง แน่นอนว่าคุณยังคงรู้สึกถึงความร้อน เพราะมีบางแห่งที่รูใหญ่เกินไป แต่สถานที่ส่วนใหญ่ความร้อนจะน้อยลง หากเราไม่มีแผ่นดังกล่าวคลุมทั้งดาวเคราะห์ไว้ คลุมทั่วทั้งดาวเคราะห์ ฉันยังเพิ่มการป้องกันบางอย่างรอบดาวเคราะห์ด้วย แต่ทุกคนต้องอธิษฐาน เปลี่ยนเป็นวีแกน และเป็นวีแกนต่อไป เป็นคนดี ได้โปรด เพื่อที่มันจะได้คงอยู่ เราใช้เครื่องมือทั้งหมดเหล่านี้ แต่มันก็ไม่ได้ตลอดไป มันไม่ได้ตลอดไป คุณสามารถรักษาไว้ หรือทำลายมันก็ได้ ดังนั้นความร้อนรุนแรงน้อยลง และตอนนี้เราจะมีภัยพิบัติรุนแรงน้อยลงเช่นกัน เช่น พายุหรือดินถล่ม หรือน้ำท่วมที่ผิดปกติ
Irregularly and incredibly damaging,
และทำให้เสียหายมากๆ ดังที่เกิดขึ้นต่อเนื่องมาระยะหนึ่ง
like recently, non-stop.
แล้ว
And now it will become less intense and less frequent.
และตอนนี้มัน จะรุนแรงน้อย ลงและความถี่น้อยลง
And let's thank the three most powerful who are united
และเรา ขอขอบคุณสามองค์ผู้ ทรงพลังที่สุด ผู้รวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า
with God
ผู้ทรงฤทธานุภาพ
the Almighty and became the one
และกลายเป็นหนึ่งเดียวที่ทรงพลังที่สุด
most powerful.
หากไม่ได้รับพลัง
Without their power, extra power and support,
ของพวกท่าน พลังพิเศษ และการสนับสนุนพระพร
blessing and grace,
และพระคุณจากพวก
we could not have done all that
ท่านเราคงไม่ สามารถทำทั้งหมดนี้ได้เลยโปรด
at all. Please
ขอบคุณแทนพวกเราแก่สามองค์
thank the three most powerful,
ผู้ทรงพลังที่สุด
the one most powerful
หนึ่งเดียวที่ ทรงพลังที่สุด
for us. Oh yes, by the way, also I have promised you if I have a little free time, I will explain
โอ้ ใช่แล้ว อีกอย่าง ฉันสัญญา กับคุณแล้ว ว่า ถ้าฉันมีเวลาว่างสักนิด ฉันจะ อธิบายเรื่อง
about the threesome.
สามองค์ผู้ทรงพลังให้ได้ฟัง เดิมทีมีเพียงสอง
Originally, there were only two,
เท่านั้นแต่เนื่องจากสถานการณ์รุนแรงและสิ้นหวังมาก
but because the situation is so intense, so desperate, so the two
ดังนั้นสองจึงกลาย เป็นสาม
became three, yes,
เพื่อ ที่แต่ละพระองค์
so that they could like garner, collect more power individually
จะได้รวบรวมพลังเพิ่มเติม
from the universal store.
จากคลัง จักรวาล
So the
ทั้งสามพระองค์
three became more powerful.
จึงทรงพลังมากยิ่งขึ้น ฉันหมายถึงสองพระ เยซูและองค์
Lord Jesus and
ที่มาจาก
the derived from Lord Jesus.
พระเยซูเจ้า เดิมมี อยู่เพียงหนึ่งเดียว
Originally, there was only one.
และได้มีกำเนิด
Yes, and it became derived.
ต่อมา
And God originally is one already and
และพระเจ้าเดิมนั้นเป็นหนึ่งเดียว และพระบุตรพระองค์เดียว
one son. But because the situation is very special, so split into two
แต่เนื่องจาก สถานการณ์พิเศษมากจึงแยก ออกเป็นสอง พลัง
powers. And then with God power,
และด้วยพลังของพระเจ้า ก็จะยิ่งทรงพลัง
it will become more powerful than ever before.
มากขึ้น กว่าแต่เดิม
And they are together, then of course, that's incredible.
และพระองค์ท่านก็มา รวมกัน แน่นอน มันเหลือ เชื่อก็เหมือนกับว่า
It's just like Master is also
อาจารย์ก็มาจากพระเยซูคริสต์
derived from Lord Jesus, for example, all from God.
เป็นต้น มาจากพระเจ้าทั้งหมด
See, just like in a family,
ก็เหมือนกันอย่างในครอบครัว
like a big and rich and powerful family has a big business,
คือเหมือนครอบครัวใหญ่ที่ร่ำรวยมีอำนาจ มีธุรกิจใหญ่
but the sons and the daughters
โตแต่ลูกชายและ ลูกสาวอยากแยกตัวออกมา
want to split out, or the parents want them to split out to independently make their own business and
ห รือพ่อแม่ อยากให้พวกเขา แยกออกไปเป็นอิสระ เพื่อทำธุรกิจของตัวเอง และ ดูแลตัวเอง
take care of themselves, also to become
และเพื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่
mature and independent.
ที่อิสระ
And so originally the family is already rich and powerful,
ดังนั้นแต่เดิมครอบครัวร่ำรวย และมีอำนาจอยู่แล้ว
but the sons and the daughters
แต่ ลูกชายและลูกสาวแยกกัน สร้างธุรกิจ
split out to making their own businesses and companies,
และบริษัทของตนเอง และพวกเขาก็มีธุรกิจของตนเอง
and they have their own more powerful business and rich as well.
ที่มีอำนาจมากขึ้น และ ร่ำรวยเช่นกันดังนั้นหาก
So if in case there's any need or any time they want to decide to put back all their newly acquired
มีความจำเป็น หรือ เมื่อใดก็ตามพวกเขาต้องการ ตัดสินใจที่จะรวมทรัพย์สินอำนาจและความมั่งคั่งที่ได้มาใหม่ทั้งหมด
property, power and richness from the split out
จากลูกชายและลูกสาวที่ แยกออกไป
sons and daughters, then put all their money together,
พวกเขาก็ จะรวมเงินและอำนาจทั้งหมดเข้าด้วยกัน
all their power together, and all share the same power and position, title, that is more powerful than originally
และทุก คนแบ่งปันพลังเดียวกัน และชื่อตำแหน่ง และจะทรงพลังกว่าเดิม กว่าที่แค่พ่อหนึ่ง คน
only one father, one family had it.
ครอบครัวหนึ่งเคย มี
In the one most powerful, the united power is needed
ในหนึ่งผู้ทรงพลังที่สุด พลังอันเป็นหนึ่งเดียวเป็นสิ่งจำเป็น เพราะพระ บุตรทั้งสอง
because the two sons have been on earth
ได้ เคยอยู่บนโลก
with power for earth purpose, and they both were connected to earth as well,
ด้วยพลังเพื่อ จุดประสงค์โลก และ ทั้งสองยังเชื่อมต่อ กับโลกด้วย เช่นกัน
due to their previous work.
เนื่องมาจากงานก่อนหน้านี้ของพวกท่านด้วยเหตุนี้พลัง
Thus, their power is more solidified,
ของพวกท่านจึงแข็งแกร่งขึ้นเหมาะสมมากกว่า
more suitable,
เนื่องจากทุกสิ่งที่นี่ต้อง
as all things here need to have some solid substance
มีสาร สำคัญบางอย่าง เพื่อให้ใช้งาน ได้
to be
ตอนนี้เพิ่มพลังดั้งเดิมอันบริสุทธิ์และไม่อาจเอาชนะได้
Now, plus the pure, invincible original power of divinity from heavens, then this is unbeatable.
ของความเป็นเทพจาก สวรรค์ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจเอาชนะได้
If humans add in their necessary shares,
ถ้ามนุษย์เพิ่มเติม ส่วนที่จำเป็นของพวกเขาเข้ามาโลกก็จะรอดได้
then the world can be saved
และพวกเราก็จะมีความสุขกันทุกคน
and we will be all happy. Well, I hope it's clear enough for you.
ฉันหวังว่า คุณคงจะเข้าใจชัดเจนพอ
There's nothing really 100% clear in the human's mind to understand
ไม่มี อะไรชัดเจน 100% ในจิตใจ ของมนุษย์ที่จะเข้าใจเรื่องแบบนี้ได้
this kind of thing, especially when it's abstract.
โดยเฉพาะเมื่อมันเป็นเรื่อง นามธรรม แต่ก็เป็นแบบนั้น
But that's it. <laughs>
นั่นคือทั้งหมดที่ฉันคิดได้
That's all I can
ตอนนี้
think of right now.
หากมีอะไรเพิ่ม
If anything more, maybe I explain another time.
เติม ฉันอาจจะ อธิบายในโอกาสอื่น
But this is very clear,
แต่นี่ก็ ชัดเจนมาก ครอบครัวหนึ่งที่ร่ำรวยและมีอำนาจ
one rich, powerful family, normally the son and daughter
ปกติ แล้วลูกชายและลูกสาวจะอยู่ด้วยกันในครอบครัวเดียวกัน
stay together, in the same family. And then maybe help the father to build that one business.
แล้ว อาจช่วยพ่อสร้าง ธุรกิจนั้น ก็ได้
But later they became bigger,
แต่ต่อมา พวกเขาก็โต ขึ้นเป็นผู้ใหญ่พวกเขา
mature, so they came out, made their own companies
จึงออกมาสร้างบริษัท และธุรกิจของตนเอง
and their own businesses. And then one day maybe it's necessary, so for some reason, they put all the newly acquired and the old
แล้ววันหนึ่ง บางทีมันอาจ จำเป็น ด้วย เหตุผลบางอย่าง พวกเขาจึงนำความมั่งคั่ง ที่ได้มาใหม่ และที่มี อยู่เดิมมารวมกัน
family riches power together. Then that will be more powerful.
นั่นก็จะยิ่งทรงพลัง มากขึ้น
Now you understand.
ตอนนี้คุณเข้าใจ แล้ว
Similarly, with all the masters, they came from God,
ทำนอง เดียวกันกับปรมาจารย์ ทั้งหลาย พวกท่านมาจากพระเจ้า
of course.
ซึ่งเป็นตัวตนที่ยิ่งใหญ่
Greater substance
กว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไป
than ordinary humans. Yes.
มนุษย์สามารถพัฒนา
Humans can develop from the capital power that God has given
ได้จากพลัง ต้นทุนที่พระเจ้า ประทานให้
to them. They can develop and become also as great as the other sons and daughters,
พวกเขาสามารถ พัฒนาและยิ่ง ใหญ่ได้เท่ากับ ลูกชายและลูกสาวอื่นๆ ยกเว้นพระเยซูเจ้า
except Lord Jesus.
ตัวอย่าง เช่นพระ
Jesus, for example, is the only Son of God
เยซูเป็น พระบุตรองค์เดียวของ พระเจ้าและทรง
and could derive another one
สามารถสืบทอดพระบุตร อีกพระองค์หนึ่งหรือไม่
or not.
ก็ได้
And now
และในเวลานี้
the sons and daughters of God, or grandsons, granddaughters,
เหล่าบุตรชาย และบุตรสาวของพระเจ้าหรือหลานชาย หลานสาว
they want to have their own company, for example, like that.
พวกท่านต้องการมีกลุ่ม ของตนเองยกตัวอย่างเช่นนั้น
So the Buddhas are like those sons and daughters who
พระพุทธเจ้าทั้ง หลายจึงเป็นเสมือน บุตรธิดาที่ แยกออกจากครอบครัว
split from the family,
และมี อำนาจเป็นของตนเอง
have their own power, their own
มีทรัพย์สินเป็นของตนเอง
riches, and then they can even help other grandsons, granddaughters from God
และพวกท่านก็ สามารถช่วยหลานชายหลานสาวของพระเจ้าให้มาอยู่กับพวกท่าน
to come with them and work for their company
ได้ และทำงานให้กับกลุ่มของพวกท่านแทนที่จะทำงานที่อื่นหรือทำงานให้กับมายาซาตานปีศาจเป็นต้น
instead of working elsewhere <laughs> or working for Maya, for Satan, the devil, for example. So those masters, saints and sages will become,
ฉะนั้นเหล่า อาจารย์นักบุญและนัก ปราชญ์จะกลายเป็นแน่นอน
of course, more powerful,
ผู้ที่มีพลังมากขึ้น
yes,
เพราะพวกท่านได้บรรลุถึงสถานะแห่งพุทธะหรือนักบุญแล้ว
because they already attained their status of Buddhahood or sainthood, almost like Jesus Christ or the
แทบจะเหมือนพระ เยซูคริสต์ หรือร่างแยกอีกร่าง
another split out Jesus Christ.
ของพระ เยซูคริสต์ ดังนั้น
So if you want to follow any of these already accomplished,
ถ้าคุณต้องการติด ตามพระบุตรหรือตัวแทนของพระเจ้าหรือหลานสาวหลานชาย
established, developed,
ของพระเจ้าที่ได้บรรลุผลแล้ว
and expanded sons or representatives of God, granddaughters, grandsons of God,
ได้รับการสถาปนาแล้วพัฒนาแล้ว และขยายตัวออกไป เหล่านี้ คุณ สามารถติดตาม
then you can follow any master and go to their land
อาจารย์ท่านใด ก็ได้ และไป ยังดินแดนของ ท่าน
and live there together,
และอาศัยอยู่ที่ นั่นด้วยกันด้วยกัน
the seed together. And these lands
และดินแดนแห่งพุทธะ
of Buddhas or saints and sages who have already reached the highest status of enlightenment, they will be forever.
หรือ นักบุญและนัก ปราชญ์ผู้ที่ ได้รู้แจ้งขั้นสูงสุด แล้ว พวกเขา จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์จะไม่ได้ กลับคืนสู่พระเจ้า
It will not be returned to God, to Godhood,
สู่ความเป็นพระเจ้าอย่างที่พวกเขามาแต่
like they originally came from.
เดิมอีกต่อไป